สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมาตรงนี้นะครับผมทุกคนอาจจะสงสัยว่า พ่อหนุ่มหัวแดงคนนี้นะคะเป็นใครไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยนะครับ <laughs> ถ้าจะให้ผมเล่าอะนะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า มีอยู่วันนึงอะผมกำลังเดินกลับห้องแล้วได้ยินเสียงแจ้งเตือนมือถือก็เลยเปิดดูว่ามีอะไรเร่งด่วนหรือเปล่าปรากฏว่าเป็นการ์ตูนเรื่องโปรดอัพเว้ยเธอก็เลยเดินไปอ่านไปเพราะรู้ตัวเองว่าเก่ง ช่ำชองอยู่แหละ <laughs> แน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าช่ำชอง แกเห็นท่อตรงนั้นปะ <laughs> ผมมองไม่เห็นครับผม ก็เลยเดินตกท่อไปภาพตัดรู้ตัวอีกทีก็มานอนอยู่บนเตียงนี่แหละ ตื่นมาเป็นใครก็ไม่รู้หลุดมาเรื่องไหนก็ไม่รู้รู้แต่ว่าเป็นอิเซไกแน่ๆเพราะว่าอ่านเยอะนะฮะ หรือว่าฉันเป็นตัวร้ายวะ ผมไม่มั่นใจเลยครับก็เลยเดินไปสำรวจดูว่าร้านนี้มันคืออะไรกันแน่นะครับก็ สรุปว่าอ๋อเป็นจอมเวทหนีงานมาเปิดโรงเตี๊ยม ฮะ โรงเตี๊ยมเหรอเนี่ย สร้างยังไม่เสร็จด้วยวุ่นวายละฮะทีนี้ร้านจะไปรอดหรือไม่ติดตามได้ที่นี่เปิดร้านเดบิวต์วันที่7เดือน7เวลา 3 ทุ่มมาช่วยอุดหนุนผมกันเยอะๆนะครับ มาเถอะนะมาช่วยกันเถอะ3 ทุ่มมาเถอะครับแล้วเจอกันฮะ